Mai, Lampang, and Mae Hong Son that joining us for this year too.
ค่ะโดยเราจะเริ่มต้นนะคะด้วยขบวนแห่โคมในเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนประจำปี 2568 ด้วยวงดุริยางค์นำขบวนและป้ายชื่องานนะคะที่หลายๆคนอยากมามากนะคะงานเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนค่ะ
Is coming up now. This is the banner of this festival, Festival of 100,000 Lanterns at Lamphun City.
ค่ะสวยงามมากๆนะคะนี่เพิ่งจะเป็นขบวนแรกนะคะ ขณะที่ได้ชมผ่านทางแฟนเพจเฟซบุ๊กนะคะของวัดพระธาตุหริภุญชัยฝากได้กดไลค์กดแชร์กิจกรรมดีๆของพี่น้องคนลำพูนนะเจ้าไปให้ตัวทั่วโลกได้ชมต่อเจ้า
As you have a look here, and you can share your impressions and your moment here or by go to Facebook page of Wat Phra That Hariphunchai and share to your friends and your loved one, because this is live on Facebook too.
ค่ะจากโคมดวงแรกนะคะขึ้นสู่โคมแสนดวงนะคะแล้วก็ขยับขึ้นในส่วนของจำนวนมากขึ้นทุกๆปีนะคะนอกเหนือจากการได้ถวายโคมแด่องค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัยเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแล้วนะคะก็ยังเป็นการถวายโคมเพื่อสักการะองค์ประถมกษัตรีของนครหริภุญชัยนะคะก็คือพระนางจามเทวีด้วยนะคะ ในส่วนของขบวนแรกนะคะที่กำลังผ่านสายตาของทุกท่านเป็นขบวนแห่โคมอัตลักษณ์วิถีล้านนาตะวันตกของ3จังหวัดค่ะจังหวัดเชียงใหม่ลำปางและแม่ฮ่องสอนค่ะ
The procession that you have witnessed now in front of you is the showcasing the Lanna Western way of life identity from three provinces, Chiang Mai, Lampang, and Mae Hong Son.
ค่ะโดยผู้เข้าร่วมขบวนเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ลำปางและแม่ฮ่องสอนนะคะมีแนวคิดของขบวนก็คือการนำเสนอถึงการแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดผู้เข้าร่วมทุกขบวนค่ะก็จะถือโคมล้านนานะคะที่บ่งบอกถึงความเป็นอารยธรรมอัตลักษณ์วิถีล้านนาตะวันตกค่ะ
So under this is showing the way of life of people here in these three provinces, Chiang Mai, Lampang, Lamphun, and also with the other province that's joining us here in this event. And of course, Chiang Mai, Lampang, and Mae Hong Son. So you see that they have now so many people just getting around and along the streets just to watching the procession go passing by. And it seems like the bands of the local music that's coming here, they give a lot of the very atmosphere of the northern region.